สวัสดีครับผมชื่อนาย Sippakorn Prangprakhon แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับวันนี้จะมาสาธิตการต่อวงจรกำเนิดความถี่แบบฟันเลื่อยนะครับผม อุปกรณ์มีดังนี้ครับ ครับผม หนึ่งนะครับเป็น IC NE55 นะครับผม สองเป็น IC เบอร์741เป็น IC ออมแอมนะครับ แล้วก็ ทรานซิสเตอร์ ชนิด PNP ก็ตัวต้านทานขนาด 27 กิโลโอห์ม ตัวต้านทานขนาด 39 กิโลโอห์ม แล้วก็ตัวต้านทานขนาด 120 กิโลโอห์มตัวนี้เราจะใช้เป็น ตัวต้านทานที่ต่อ อนุกรมกันนะครับเพราะว่าตัวต้านทานเราไม่มีเบอร์ที่ต้องการนะครับผม ตัวเก็บประจุขนาด 0.01 ไมโครฟารัด หรือเบอร์ 103 นะครับ แล้วก็ตัวต้านทานสุดท้ายนะครับ เป็น 10 กิโลโอห์มนะครับ ตัวนี้ไว้เอาพุตนะครับ ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ตามวงจรนะครับ ก็ตัวนี้เป็น power supply แบบแยกเฟส ครับผมมาดูวงจรใกล้เลยครับ ครับผมอุปกรณ์ตามนี้นะครับได้วางเรียงมาแล้ว ตัวนี้เป็นแล้วก็ขาใช้งานของ ตัวทรานซิสเตอร์ของเรานะครับ เป็น ขา E จะอยู่ที่ขา1นะครับแล้วก็ C เป็นขา2ก็ B เป็นขาที่3นะครับ ผมต่อไปมาดูการต่อเลยนะครับ เสียบ IC เบอร์ NE55 ลงไปก่อน ครับ IC เบอร์ 741 ก็ตัวทรานซิสเตอร์ของเรานะครับ ตอนที่1นะครับตามวงจรครับ ขา IC ตัวต้านทานเบอร์39กิโลโอห์มเข้าไปที่ขา E นะครับ ขา E เราอยู่ขาที่1นะครับ ไปที่ไฟบวก พอตัวที่2นะครับผมตัวต้านทานเบอร์27กิโลโอห์ม จากไปที่ขา B ไปที่บวกนะครับขา B เราอยู่ที่3นะครับ ที่ไฟบวก แล้วก็ตัวต้านทาน20กิโลโอห์มจะเป็นต่ออนุกรมนะครับ จากขา B ต่ออนุกรมกัน พ่วงไปเลยนะครับ ก็ไปที่กาวรอเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ต่อไปจะเป็นขา 4 ของ IC เบอร์ 55 นะครับ ไปไฟบวกครับ แล้วก็ต่อไปขา 8 นะครับ ไปไฟบวกเหมือนกันครับ บวกนี้เราจะพ่วงมาที่ขา 4 แทนนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นไฟบวกเหมือนกันครับเรา สายทางลัด ต่อไปจะเป็นขา C ของทรานซิสเตอร์นะครับผมเข้าที่ขา 6 ครับ C จะเป็นขากลางนะครับ เข้าที่ขา 6 ก็ ต่อมาเป็น C นะครับ ตัวนี้จะเข้าไปที่ขา 2 นะครับ ต่อไปก็ C เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ขา 7 ต่อไปนะครับ จากขา C เราจะลงมาที่ IC เบอร์ 741 นะครับ ขาที่ 3 ครับ ที่ 3 ก็ใช้ตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับ ขาที่ 3 ลงไปที่กาว ขา 7 C741 ไปไฟบวก ขา 2 ไปที่ขา 6 นะครับ ก็ขา 6 จะเป็นตัวต้านทาน 10 กิโลโอห์มนะครับ ออกจากขา 6 ไป9แล้วก็ขา 4 นะครับ จะเป็นไฟลบ ต่อไปขาที่ 1 นะครับผม ตัวนี้นะครับ จะลงกาวนะครับ กาว ก็ต่อไปเป็นตัว นี้ ขาบวกนะครับผม เข้าที่ไฟบวกเลยครับ ขากาวเข้ากาว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟลบนะครับ เข้าที่ขา 4 เพื่อแยกออกมานะครับ วงจรจะได้มาลักษณะนี้นะครับ ต่อไปมาดูการทดลองวงจรกันเลยนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับเอาลบของ จากตัว supply บวกเข้าบวก ไฟเมื่อไฟเข้าแล้ว หลอดไฟจะทำงานนะครับ แล้วก็สายจาก scope นะครับผม บวกเข้ามาที่ output VO ของเรา แล้วก็กาว
ที่
มีอะไรหรือเปล่า ขึ้น ไม่สวยเลย
ต่อ ยังไงมัน ไม่สิไป
ครับผม คลื่นจะมาเป็นฟันเลื่อยนะครับ
อันนี้ไม่ได้ต่อ
เอาสี คลื่นของเราเป็นฟันเลื่อยนะครับ สูตรการหา F เท่ากับ1ส่วน I นะครับ สูตรการหา I ส่วนด้วย C คูณ ไฟเข้าของเรานะครับเป็น VCC ของเราเท่ากับ15โวลต์ส่วนด้วย3ว่าช่องของเราได้3ช่องครับ
ข้างบนว่าไฟบอก
ในสูงจาก
ลบตัว
C เท่ากับ
ว่ามันไม่ได้มันไม่บอก
C เราเท่ากับ 0.01 ไมโครฟารัดนะครับ พอแทนค่าในสมการแล้วนะครับผมความถี่เราจะได้ ประมาณ 1,000 เฮิรตซ์นะครับ ครับผมต้องขอขอบคุณเพื่อนสภาพเรียมนะครับที่ช่วยอัดคลิปให้ผมแล้วก็ขอบคุณอาจารย์วิสาบุญญาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอครับผมครับ